หาแสงก่อน
ไม่ใส่เกง
มึงอยากได้กางเกงวันนี้ใช่ไหม
เอาเกงมาใส่
เอายัง เอาละครับจากครั้งก่อนที่เราพูดถึงไอ้ front raise ใช่ไหมครับวันนี้เล่นแบบสลับมือที่คนอื่นคิดภาพไม่ออกเพราะว่าผมเอามือเดียวลงนะครับดูแบบสลับมือนะครับเวลาที่เรา front raise ล็อกไหล่นะครับงอศอกนิดนึง ดึงขึ้นถึงใต้คางนะครับสลับข้างเอียงเข้าหาแขนที่เรายกนิดนึง นะครับ ขึ้นมาโฟกัสค้างนิดนึง แล้วค่อยลง ครับ นี่จะเป็น ไหล่หน้านะครับเป็น delt เต็มๆเลย แต่ว่าข้อควรระวังนะครับเวลาที่เราเล่น front raise เนี่ยก็คือเหวี่ยง นี่ครับ สุดๆไม่ต้อง ego lift นะครับ ดึง หมดเป็นหมดครับ มันจะได้เกือบเต็ม เกือบเต็ม rep อย่างนี้ นับครับเอาให้หมด จากนั้นถ้าเราเลิกเล่นท่านี้แล้วเราก็ค่อยไป lateral ก็ได้นะครับสำหรับท่าไหล่ที่เป็น isolate หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับวันนี้เรามาดูคราวก่อนเอาเป็นข้างเดียวรอบนี้สองข้างครับเห็นภาพชัดๆแล้วก็ขอบคุณนะครับเสื้อสวยๆจากมัสคิโลครับวันนี้ เสื้อแม่งราคาถูกกว่าข้าวกินมื้อนึงอีก กามบ้านๆครับ บ้านๆจริงๆครับ คำค่า กูอยู่โรงเรียน